บทเรื่องของการรู้จักลูกค้าในบริษัท หน้าที่บทบาทและหน้าที่ของ พี เอ็ม ครับ เราเป็นเราเรียกว่าเป็น customer representative ในองค์กรครับ คือเราเป็นคนที่จะต้องคอยอธิบายให้กับคนทั้งองค์กรที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าใจ ว่าลูกค้าเนี่ยเป็นใคร ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายนะครับ แล้วเขาสนใจอะไรในสินค้าของเราในหรือในหมวดของสินค้าเหล่านี้ที่เราต้องการจะเริ่มวางแผนในกรณีที่เราเป็นสตาร์ทอัพที่เราเริ่มในช่วงเริ่มต้นเราอยากจะรู้ครับว่า end user need เนี่ยคือเขามีความต้องการอะไรในเมื่อพูดถึงสินค้าหรือบริการนั้นๆ และจากนั้นเนี่ยครับกระบวนการตัดสินใจของเขาเนี่ยเขาใช้กระบวนการตัดสินใจอย่างไร มีโมเดลอย่างไรบ้างที่ใช้ในการรับรู้ แล้วก็คิดในการเลือกนั้นจริงๆแล้วข้อมูลเหล่านี้เนี่ยครับเราต้องใช้ในเรื่องของการวิเคราะห์ตั้งแต่ตอนที่ทำ marketing strategy อยู่แล้ว ในเรื่องของการทำ segment เราก็ต้องมีที่ต้องรู้ว่าลูกค้าเนี่ยเป็นแบ่งออกเป็นกี่กลุ่ม แล้วมีความต้องการแบบไหน แล้วก็เรื่องของจริงๆแล้ว decision factor หรือปัจจัยในเรื่องของการตัดสินใจครับ มันก็เป็นเรื่องเดียวกับเรื่องของตัว ตัว positioning ก็คือว่าเราต้องรู้ว่าลูกค้าเนี่ยใช้อะไรในการตัดสินใจเปรียบเทียบ แล้วเราจะสร้าง positioning คือเราจะบอกว่าสินค้าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยโดดเด่นแตกต่างจากคนอื่นเนี่ยในตำแหน่งแบบไหน ซึ่งมันเป็นเรื่องของการหยิบเอา decision factor ที่สำคัญของลูกค้าเนี่ยมาเปรียบเทียบ เราก็ชูเป็นจุดเด่น ในกรณีที่ถ้าหากเราทำงานในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่เป็น บี ทู บี ครับ เรื่องของ corporate influence role and tactic เราก็ต้องรู้เหมือนกันครับว่ากระบวนการตัดสินใจของในองค์กรเนี่ยจะมีรูปแบบไหนบ้าง แล้วก็เรื่องของ decision maker criteria ครับ คนที่มีหน้าตัดสินใจในการเลือกซื้อเนี่ยเขาใช้เกณฑ์อะไรในการเลือกซื้อและตัดสินใจ ถ้าหากเราเข้าใจในเรื่องของ process การจัดซื้อจัดจ้าง หรือ process การเลือกสินค้าในระดับในเรื่องของ บี ทู บี เนี่ยครับ มันจะเป็นจุดประเด็นที่สำคัญ เพราะเราจำเป็นจะต้องใช้ข้อมูลตัวนี้เนี่ยในการออกแบบผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วก็กระบวนการขายให้ตรงกับความต้องกระบวนการตัดสินใจเลือกซื้อของกลุ่มลูกค้า ถ้าหากเราไม่ตรงเนี่ยครับ เราก็ขายสินค้าไม่ได้ มาครับ เมื่อรู้จักกับลูกค้าแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องรู้จักต่อก็คือเราต้องรู้จักคู่แข่ง เราต้องรู้ครับว่าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเราที่เราทำอยู่นี้เนี่ยมีใครที่อยู่ในตลาดบ้าง แล้วเขาทำอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันมีงานฟังก์ชันอยู่ฟังก์ชันหนึ่งครับ มีเคยเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเคยมีคนพูดถึง แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นมาเป็น mainstream เท่าไหร่ เราเรียกว่าฟังก์ชันนั้นเรียกว่า competitive intelligence คือเป็นทีมหรือหน่วยงานเนี่ยครับทำหน้าที่รวบรวมข่าวสารข้อมูลทั้งหมดว่าจริงๆแล้วในโดเมนในผลิตภัณฑ์ที่เราทำงานอยู่เนี่ยมีคู่แข่งใครทำอะไรบ้าง มีสินค้าที่เหมือนกันเลยเนี่ยที่เป็น direct competitor เนี่ยมีใครทำอะไรอยู่ แล้วเขามีพฤติกรรมแบบไหนมีโปรโมชั่นอะไร แล้วก็สินค้าที่มีลักษณะของทดแทนครับ หรือใน perception ของลูกค้าคิดว่ามันทดแทนกันได้เนี่ย มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่เป็น player หลักที่เรามีหน้าที่ต้อง monitor หลังจากนั้นเราจะเอาข้อมูลเหล่านี้นะครับ มาทำเรียกว่าเป็น product comparison ครับ ในบางที่เนี่ยจะใช้เรื่องของจะใช้ข้อมูลตัวนี้เนี่ยเป็นข้อมูลภายในเพื่อทำการสื่อสาร และก็วางแผนเพื่อทำให้เรารู้ว่าตกลงผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยกับผลิตภัณฑ์ของคู่แข่งเนี่ยเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร แล้วเรามีจุดเด่นที่ดีกว่าอย่างไร เวลาเซลล์เอาไปสื่อสารกับลูกค้าข้างนอกเนี่ยหรือทีม Marketing Communication เนี่ยครับเอาไปทำในเรื่องของสื่อต่างๆเนี่ยก็จะเอาข้อมูลต่างๆของเราเหล่านี้แหละครับที่เราเป็นคนเตรียมเอาไว้ให้เนี่ยเอามาใช้ในการที่จะสร้างจุดแข็งชูจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเราในสื่อต่างๆ เพื่อให้เป็นที่รู้จักแล้วทำให้ลูกค้าตัดสินใจในการจัดซื้อ ในหลาย ๆ ที่ครับก็เอา Product Comparison นี้เนี่ยขึ้นออกสื่อเลย แต่ในหลาย ๆ ประเทศครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างในประเทศไทยเราเนี่ยกฎหมายไม่อนุญาตให้เราทำโฆษณาในรูปแบบของผลิตภัณฑ์เปรียบเทียบได้ แต่ว่าในเรื่องแบบของ Fact Sheet เนี่ยครับเป็นข้อมูลที่เรามักจะทำให้เซลล์แล้วก็ช่องทางการจัดจำหน่ายเนี่ยถือเอาไว้ แล้วก็ใช้ในการ present ปากเปล่าให้กับลูกค้าเมื่อเวลาแนะนำสินค้าของเรา เพราะฉะนั้น สอง บทบาทแรกของ Product Manager ครับ คือรู้จักลูกค้าแล้วก็รู้จักคู่แข่ง เพื่อที่แล้วก็เพื่อที่จะอธิบายให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าใจครับว่าโอกาสแล้วก็ความน่าจะเป็นที่ในการสร้างธุรกิจตัวที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยในผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังดูแลอยู่นี้เนี่ยมันมีใหญ่หรือมันมีน้อยขนาดไหน แล้วเราจะต้องเจาะตลาดโดยใช้ฟีเจอร์และฟังก์ชันอะไรที่สร้างความแตกต่างให้คนอื่น อะไรที่เรามีจุดดีอะไรที่เราเป็นสิ่งที่โดดเด่น อันนี้เป็นงานและหน้าที่ที่ Product Manager จะต้องทำเป็น สอง อันดับแรก หลังจากที่เรารู้จักลูกค้าครับ เรารู้จักคู่แข่งแล้วเนี่ย เราเริ่มทำการ mapping เรื่องของ gap analysis ว่า business opportunity หรือ market opportunity อยู่ที่ตรงไหนเมื่อเทียบกับความสามารถ production capacity ของเราหรือ strength ของเราครับ จากทีมของเราที่มีอยู่เนี่ย เราก็จะเริ่มเอาความรู้ความเข้าใจตรงนั้นเนี่ยครับมาทำในสิ่งที่เรียกว่า product design ครับ สิ่งหนึ่งที่ product manager มีหน้าที่ต้องรู้ แล้วต้องรู้ดีพอๆ รู้ดีมากกว่าฝ่ายของ business อื่นๆครับ คือเรื่องของกฎหมายและระเบียบที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์นั้น ว่างานที่เราทำเนี่ยครับมันต้องเกี่ยวกับกฎหมายอะไรบ้าง อะไรบ้างที่กฎหมายอนุญาตให้ทำและอะไรบ้างที่กฎหมายไม่อนุญาตให้ทำการทำเรื่องพวกนี้เนี่ยต้องไปติดต่อขออนุญาตใครที่ไหน นี่เป็นสิ่งที่ Product Manager ครับจำเป็นจะต้องรู้ Product Manager มีอีกบทบาทหนึ่งครับ หลังจากที่รู้ว่าอะไรบ้างที่ถ้าหากเราจะทำเรื่องนี้เนี่ย มันกฎหมายอนุญาตไหม ถ้าอนุญาตเนี่ยต้องไปขออนุญาตหรือเปล่าอย่างถูกต้องแล้วเนี่ย สิ่งที่ Product Manager มักจะต้องทำอยู่บ่อยๆครับ คือเป็นคนที่ต้องตัดสินใจในกรอบที่เราเรียกว่า Trade off Design Trade off Design คืออะไร คือเรื่องของการตัดสินใจครับว่าเราจะทำอะไรและไม่ทำอะไร โดยธรรมชาติแล้วเวลาเราออกไปทำ customer survey เนี่ยครับ เราไปถามลูกค้าเนี่ยว่าอยากได้อะไรอย่างไรบ้างเนี่ย ลูกค้าส่วนใหญ่จะมาจัดเต็ม ก็คือว่าลูกค้าจะบอกว่าอยากได้ฟีเจอร์นั้นฟังก์ชันนั้นออกมาครับ พอเราเอาฟีเจอร์ฟังก์ชันทั้งหมดที่ลูกค้าออกมาทำได้ปุ๊บเนี่ย แล้วเราก็ถามว่าเขาอยากจะจ่ายกี่บาท ปรากฏว่าพอบอกลูกค้าบอกราคาในระดับที่อยากจะจ่ายออกมาเนี่ยครับ เราเอาฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ลูกค้าอยากได้เนี่ยมารวมมาคำนวณรวมกันกับมามาออกแบบแล้วก็คำนวณต้นทุนผลิตแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะพบว่าต้นทุนการผลิตมันจะแพง มันจะสูงกว่าราคาที่ลูกค้าอยากจะจ่ายค่อนข้างเยอะ งั้นสุดท้ายแล้ว Product Manager ครับ ก็เลยมีหน้าที่ต้องมาเลือกครับว่าจากเดิมที่ลูกค้า request มา ยี่สิบ เรื่องเนี่ย ถ้าจะต้องทำแค่ สาม หรือ ห้า เรื่องเนี่ย ต้องทำอะไรบ้าง และ สามถึงห้า เรื่องนี้เนี่ยพอไหมที่จะทำให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ของเรา ตัดสินใจเริ่มใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา หรือว่า minimum feature function เนี่ยที่จำเป็นจะต้องมีที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินเริ่มต้นใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยลูกค้ากลุ่มเป้าหมายนะครับ ลูกค้า segment ที่เรากำหนดเอาไว้เนี่ย สนใจจะต้องเริ่มสนใจแล้วเริ่มมาใช้เขาจะเราจะต้องมีอะไรอย่างไรบ้าง แล้ว อะไรบ้างที่เราจะไม่ทำอะไรบ้างที่เราจะเว้นเอาไว้เพราะฉะนั้น trade off analysis ครับ เรื่องของการคิดตัดสินใจระหว่าง do กับ don't เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ product manager เนี่ยต้องตัดสินใจอยู่แทบจะทุกรอบในเรื่องของการทำ product design หลังจากที่เราเข้าใจในเรื่องของ feature function แล้วเนี่ยครับ เรามีหน้าที่ต้องรู้ด้วยครับว่าแล้วลูกค้าเนี่ยถ้าหากเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยครับเขาจะใช้มี behavior คือมีพฤติกรรมการใช้แบบไหน มี sensory design คือมันเกี่ยวข้องกระทบกับประสาทสัมผัสของลูกค้าในหมวดไหนบ้างหรือเปล่า ผลิตภัณฑ์ของคุณมีเรื่องของ น้ำหนักไหม มีเรื่องของขนาดจับถนัดมือหรือเปล่า ถ้าหากคุณต้องการทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเด็กครับ แล้วเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ เราก็จำเป็นที่จะต้องไป test กับเด็กด้วยเหมือนกันว่าผลิตภัณฑ์ขนาดของมือเด็กเนี่ยเป็นอย่างไรเขารับน้ำหนักได้อย่างไรบ้าง กล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่เนี่ยในเรื่องของโครงสร้างสรีระทางร่างกายเนี่ย รูปแบบไหนถึงจะเหมาะกับการหยิบฉวยจับต้องของเด็ก ผลิตภัณฑ์ของคุณมีเรื่องของกลิ่นหรือเปล่า มีเรื่องของรสหรือเปล่า มีเรื่องของเสียงไหม ทุกอย่างเนี่ยครับเราจะเป็น Product Manager จะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นตัวแทนของลูกค้าครับในการที่จะพูดคุยแล้วก็มาเล่าให้ทุกๆคนฟังว่าลูกค้าเนี่ยมีความต้องการแบบนี้มีพฤติกรรมแบบนี้ ในเรื่องของ การใช้งานเพื่อที่เราจะได้ออกแบบผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยครับ ให้เหมาะสมกับการใช้งานที่ลูกค้าอยากได้ จนสุดท้ายครับ เป็น factor ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งซึ่งหลาย ๆ ที่เนี่ย Product Manager เนี่ยอาจจะไม่ได้นึกถึงคือเรื่องของการทำ emotional experiential design คือเราอยากจะทำให้ลูกค้าหลังจากที่ใช้งานมีหรือมีประสบการณ์การใช้งานผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยครับอยากให้เขามี emotional แบบไหน อยากให้เขามีความพูดถึงมีความรู้สึกและสัมผัสอย่างไรครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นผลิตภัณฑ์ จะออกแบบกันใช้เยอะครับ ในรูปแบบที่เป็น total solution เป็นเรื่องของ service design จะมีพูดถึง emotional experiential design กันอยู่ เป็นหมวดหนึ่งเป็นหมวดที่สำคัญเลย ในส่วนของ Product เนี่ยครับหลาย ๆ ครั้งมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน อย่างเช่นถ้าคุณบอกว่าคุณอยากจะทำผลิตภัณฑ์เนี่ยครับในการที่จะทานแล้วเนี่ยมันมีความสนุก มันก็จะเป็นเรื่องของ การออกแบบ Product ร่วมกับ การออกแบบ Marketing Communication เนี่ยมาผสมผสานร่วมกัน ในส่วนของตรงนี้งั้นนี่เป็นกรอบเบื้องต้นครับของงานที่เราเรียกว่า Product Design ในหน้าที่และรับผิดชอบของตัว Product Manager เอง หลังจากที่เราออกแบบตัวผลิตภัณฑ์เสร็จเรียบร้อยครับ สิ่งที่เราจะเอาไปทำต่อก็คือว่าเราก็ต้องไปวางแผน ร่วมกับฝ่ายผลิตครับ แล้วก็ฝ่ายขายเพื่อที่จะวางแผนครับว่าเราอยากจะมีสินค้าเพื่อจำหน่ายเท่าไหร่ โดยธรรมชาติแล้วเนี่ยครับ เราก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องดูเนี่ยครับ เรา Product Manager มีที่ต้องเข้าใจด้วยเบื้องต้นครับว่าไอสิ่งที่เราออกแบบอยู่เนี่ยมันโดยเทคโนโลยีความสามารถในการผลิตเนี่ยมีความสามารถในการที่จะผลิตหรือออกแบบไหม <coughs> มีความสามารถในการผลิต แล้วก็สร้างให้มันขึ้นสร้างงานชิ้นงานออกมาได้ไหม เพราะถ้าหากเราออกแบบตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยครับในรูปแบบที่ เรา คิดว่าเราอยากจะได้ แต่โรงงานกลับมาบอกเราว่าอ๋อ feature function แบบนี้เนี่ยครับทำไม่ได้หรือว่าเครื่องจักรที่เรามีอยู่เนี่ยไม่สามารถทำได้ มันก็เป็นสิ่งที่เราออกแบบไป แล้วก็มันก็ไม่สามารถผลิตได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของ หน้าที่ของ พี เอ็ม ครับมันเป็นเรื่องของการผสมผสานสิ่งที่ลูกค้าอยากได้ ในขณะของ ideal คือในรูปแบบของจินตนาการกับสิ่งที่เราทำได้จริง แล้วลองมาจูนมา balance กันว่า ถ้าหากจะต้องทำเรื่องนี้เนี่ย ทำแล้วมันจะต้องทำเป็นอย่างไรภายใต้เงื่อนไขข้อจำกัดที่มี พร้อมๆกันนี้เนี่ยครับทาง พี เอ็ม เนี่ยเราจะเป็นคนที่ทำงานกับ Production ในการวางแผน พี เอ็ม เราจะทำงานกับ Sales ครับ Sales เป็นคนกำหนด Sales Forecast มาให้เราเขาบอกว่าเขาจะขายเท่าไหร่ ขณะเดียวกันเนี่ยครับทางฝั่งของ Product Manager เนี่ยเรามีหน้าที่ map เรื่องของ Demand Forecasting ในการ map กลับเข้าไปว่าเราโดยเป้าหมายเนี่ยครับเราจะต้องมี เป้าหมายว่าเราจะผลิตอะไรเท่าไหร่ ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยครับฝั่งของเซลล์ของฝั่งของ พี เอ็ม เนี่ยเป็นสองทีมงานที่เรามักจะมองตัวเลขที่ไม่ตรงกันเสมอครับ หลายครั้ง พี เอ็ม เรามักจะวางเป้าที่ใหญ่กว่าเซลล์ขณะที่เซลล์เนี่ยเขาก็กำหนดเป้า ที่เขาคิดว่าเป็นไปได้ นั้นบทบาทหน้าที่ของ พี เอ็ม เนี่ยครับจึงเป็นจึงเป็นคนที่รับผิดชอบในเรื่องของการ forecast ยอดผลิต ไม่ใช่เซลล์แต่เซลล์จะต้องส่ง sales forecast มาให้ก็คือเป็นข้อมูลเบื้องต้น ถามว่าทำไมจริงๆแล้วมันมีบทบาทอีกส่วนหนึ่งครับที่จะพูดถึงในสไลด์ถัดไปก็คือ พี เอ็ม เนี่ยเราจะมีเครื่องมือที่เรียกว่า consumer promotion คือเรารู้ครับว่าถ้าหากเซลล์เนี่ยเขาจะ forecast ครับว่าถ้าหากผลิตภัณฑ์โดยพื้นฐานเนี่ยเขาคิดว่าขายได้เท่าไหร่ โดยที่มี sales promotion ในรูปแบบที่เขาคิดจินตนาการ แต่ พี เอ็ม เนี่ยครับเราจะเอาตัวเลขตัวนี้แล้วเรารู้ครับว่าเราจะ boost ยอดได้ด้วย promotion budget ในรูปใน promotion budget อย่างไรแล้วก็คิดว่าจะเพิ่มยอดได้เท่าไหร่นั้น พี เอ็ม ก็เลยจะเป็นคนสุดท้ายเป็นคน final ครับในเรื่องของกำหนด production plan ว่าตกลงแล้วเราอยากจะให้โรงงานเนี่ยผลิตแต่ละชิ้นเนี่ยออกมาเท่าไหร่ในเดือนในแต่ละช่วงเวลาเพื่อให้เพียงพอกับการจัดจำหน่ายครับ